ก็คือคิดว่าตอนแรกเนี่ยจะอยู่ได้ถึงอาทิตย์สรุปตื่นมาวันนี้นะคะทุกคนแชมพูพีว่าหมดเกลี้ยงไม่เหลือแล้วไม่เหลือเลยแล้วคือแพรตกใจมากเว้ยแพรก็คือรีบเช็คเลยว่าเอ้ยปิดตะกร้าครบทุกช่องทางแล้วโอเคโอเคโอเคแล้วแพรก็แบบว่ารีบไปหยิบมานะคะมาตุนสองหลอดเรื่องราวคือกลัวไม่มีใช้มาก นี่คือซากที่แบบว่ามีอีกในห้องน้ำมีอีกก็คือใช้จริงๆบอกตามตรงนะว่าแชมพูพีว่าเป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยให้ผมของแพรยาวรอดมาจนถึงทุกวันนี้นะและเนี่ยก็คือกว่าจะได้ผลิตออกมาเนี่ยก็คือทดลองสูตรกันมาเป็นปีนะคะแล้วก็เป็นสูตรที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของผมยาวที่แข็งแรงเลยแล้วตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยเจอปัญหาหนังหัวสลวนอีกเลยใครที่แบบว่าเดี๋ยวหัวมันเดี๋ยวหัวแห้งเดี๋ยวหัวขุยเดี๋ยวแบบสับสนไปหมดช่วย balance หนังหัวของเราให้แข็งแรงเลยทุกคนใครที่แบบว่าสระผมเสร็จแล้วใช่ไหมเห็นผมร่วงตามท่อระบายน้ำอะไรเงี้ยเป็นก้อนเป็นกระจุกอะแล้วมันเยอะมากอะตัวเนี้ยจะช่วยปรับสมดุลหนังศีรษะใช่ปะทุกครั้งที่ใช้อะหนังหัวจะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นแล้วผมเพื่อนๆก็จะร่วงน้อยลงน้อยลงแบบที่ตัวเองสังเกตได้ค่ะซึ่งตอนนี้ของหมดแล้วนะคะของจะเข้าอีกทีก็คือช่วงประมาณเดือนหน้านะคะถ้าได้วันที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวแพรจะมาอัปเดตแล้วก็ปักตะกร้าให้อีกทีนึงนะคะบ๊ายบาย